คุณสวัสดีครับ นั่ง
สวัสดีครับ
นั่งคุยอะไรกันครับนี่คุณสองคนยุบยิบยุบยิบอยู่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปบ่เอื้อนน้องเอื้อนนุ่งเลยนี่ <laughs> เป็นยังไงนี่สองคนนี่ <laughs> พากันไปไสมาไปเที่ยวไสมื้ออื่นนี่ เอ่อ ไปคอนเสิร์ตบ่ คอนเสิร์ต โอ้ ไอ้โต้งก็ไปบ่
ไปอยู่ครับ
โอ้ได้ยินข่าวว่าได้ผู้สาวคนละคนมานำว่าซั่นแม่นอยู่บ่ <laughs> แน่นอนเลย
ได้แต่อ้ายสาธิตแหล้วโต้งบ่ได้นำเขา
อืมแม่นบ่เนาะว่าควงคนละ
แม่น
คนละคนมาเลยว่าซั่น
บ่บ่
<laughs> เผาเบิ่งเผาเบิ่งไอ้สาธิตเผาเบิ่ง <laughs> เออแน่นอนเนาะ เผาเบิ่ง
เอ้ยมัน มันลงรถนะ
เออ
เอา
เราไปก่อนเลย
ว้าวเขาว่าเขาว่าได้ปุ๊บปั๊บไป
โอ้ <laughs> ไปหลายวะ
กอด กอด กอดผู้สาวเลยอะไร
โอ้ แน่นอนเนาะโอ้ ไปงานคอนเสิร์ตใจสีเมืองใหม่บ่เมื่อคืนนี่
ศรีเมืองใหม่ครับ
โอ้ ออกงานที่สุดเนาะ
ครับ
นี่ครับเห็นแต่นั่งซุบซิบซุบซิบกันนี่ครับเมื่อกี้นี่จักเฮ็ดหยังกัน ว่าสิคุยเรื่องผู้สาวกันเมื่อคืนว่าซั่น ลงโตกันนี่ตัวแบ่งกันถืออยู่บ่
มันนั่นแหละมันไม่ใช่ไม่ได้ดีแล้ว
<laughs> เป็นหยังกล้าแต่แย่งกันได้บ่
มือมันเงี้ย
<laughs>
มันมัน
โอ้ บ่ได้ซ้ำ
เขาเป็นหยังก่อน
มันมัน
<laughs> พอติดไฟแดง <laughs> ผลสุดท้ายซื้อเราเขากินซื่อๆ
เออ
โอ้เสียเงินพร้อม <laughs> เบิดสี่พันโอ้
มันดีมันละ
แน่นอนเลยครับไปเที่ยวกันเนาะเมื่อคืนเนาะโอ้บ่เอื้อนเลยเว้ย มาส่วนน้องส่วนนุ่งไปนำเลยเว้ย เป็นไงม่วนบ่ครับไอ้โต้งครับ
ม่วนอยู่ครับม่วนอยู่มื้อคืน
โอ้ ขาล็อกเข้าไปฟัง
เพิ่นพาไป
คอนเสิร์ตเนาะ
เบิ่งคอนเสิร์ต
เปิด ออกหนาวไปเปิดหูเปิดตาเนาะ
ครับ
คักอยู่ครับบ่ได้เห็นหลายมื้อไปไสคือบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตากัน
อยู่นี่แหล้วครับ
แม่นบ่
แม่นเฮ็ดงาน
เฮ็ดเวียกหนักเนาะ
ครับ
โอ้ครับนี่แหละครับ ก็ยังอยู่คือเก่าครับ M E E M ผู้สาว เมื่อกี้แว่งหยังกันเมื่อกี้นี่
ไม่
เมื่อกี้แว่งหยังกันเมื่อกี้นี่
ยังอยากไปแข็ง
โอ้ยยากโอ้ย ไปแก้ตัวใหม่แม่นบ่
ไม่เกี่ยวทำไม ไปร้องมัน
ไปสองคน ผู้หนึ่งคือวันเตือนอยู่อันนั้นก็ไปด้วยกันบ่ ไอ้ม่อนก็ไปนำกันบ่
ไปครับ
โอ้ ไปเบิดทีมงานที่สนอ
อือฮึ
แน่นอนแน่นอน
เขา เขาว่า เขาเขาว่า แล้วนั่งกินเขามันอิ่มนี่
เปล่าเลยมันวะ
เอา ไปว่ามัน เน้นหนึ่งแน่นแน่น นุ่ง นุ่งตรงก็ยาวนั่นเดือดเนาะ
ไปเลย
ย่างออกหน้ามูเลย
เจ้าก็ว่าเผาหนองข้างนอก
กินเหนียวไม่ได้ยินเลย
กินเรากินเขาเนี่ยเยี่ยมใส่เกงออกย่างออกก้อนหมูล่ะ
กินเขามัน มัน ตามนี้ครับเนี่ย หาชวนไหม ต้องไปอยู่
เออ
แน่นเย็น แน่นเลย
อันนี้ไปของเขาอยู่วันนั้น
โอ้ไปไปเบิ่งดูแลไอ้
โอ้ไปอยู่เนาะ
บักกับได้ดูแลเจ้าของย่างอยู่บ่
ว่าสิพี่ดูแลอ้ายแต่ว่าหันเจ้าของไปบ่เป็น
โอ้ยเมากว่า
บ่ได้ผู้สาวของเขาตัว
นะกูบ่ได้ดิ
โอ้ผู้สาวคอนเสิร์ตหลายที่สุดเมื่อคืนนี่
ได้แต่สาธิตเดียว
โอ้
โอ้
ผู้สาวหลายๆบ่เรียก นำเจ้าของร้านไปนี่
แม่นบ่
ของแกเอา
โอ้ยมักไปมักมัน
สาวหลายๆบ่มักเด็ก คนละสเปกเนาะสเปกบ่คือกัน
เออ มักไผมักมันคือว่าน่ะ
เออ เอาเจ้าของร้านแล้วนี่คนนี้ได้บ่ครับนี่
ถ้ามัก ถ้ามักคือกันบ่ซั่นก็เอาเมียคนเดียวกันซั่นแหล้วแม่นบ่
เออ
แม่นบ่ไอ้สาธิต เอาบอกบอกสเปคเลยสเปคเราแนวใดเมื่อคืนนี้
อ้วนอ้วน
อ้วนๆ เฮ้ยกอดอุ่นมาจากยามหนาว
อายุเท่าไหร่อายุประมาณเท่าไหร่อายุ
อายุอายุเท่าไหร่
อายุประมาณ
ฮะ ประมาณเท่าไหร่สามสิบอยู่ขึ้นอยู่บ่
สามสิบ สามสิบปี
บ่อย่าว่าเด้อเว้ยเด็กน้อยก็นี่คือว่าหาจีบเด็กน้อย มักไผมักมันวะ
บ่มีครับ บ่มีคนให้จีบด้วย
เขาจองเพิ่นละติ เอาเจ้าของร้านนี่ละติเคลียร์คัดติ
เนี่ยแม่ เอาละครับพ่อพ่อมวนพ่อหัวกันเนาะครับเนาะเว้าหยอกเว้าหัวกันไปน่ะ
ของ ของแท้เด้นี่มื้อคืนนี่สามีเด้ควง
เอาแม่นบ่ปาด
ตอนไปคือไกลนี่นะ
บ่
เออตอนไป
ปานเพิ่นบ่เจ้า เห็นเราเห็นเราอยู่เดี๋ยวก็ควงแต่สองว่า รายการอยู่ยอมรับเราอยู่
อื่นนาย มัน มัน
แต่ว่ายามเช้ามานี่กุมขมับโดดแม่นบ่
มัน มันมันจะไปได้ มันมันมัน เบิดอารมณ์เลยกู
เบิดลมเลยเนาะ
กูบอก เช็คบิลเลยนะ
สิกินได้ โอ้มันยามเช้ามากุมกำมับอยู่โอ้กูบ่หนาเด้อวะ
กูปวดหัว
เอาละครับพ่อม่วนพ่อหัวกันไปเนาะ <laughs> เว้าหยอกเว้าม่วนเว้าหัวกันไปแหละครับผม บ่มีเวียกครับมันก็อยู่หลังฟาร์มคือเก่าครับผม
เดี๋ยวนี้มันออกค่อยเช็คเลย เยอะเลยกูกินยามาแล้ว
โอ้ย
แต่กินไปนี่หาหมองลงมาอยู่เลย ดีดน้องๆซะแล้วก็ว่ากินไปนี่
อ่า
มานั่งจมสิได้เงินอยู่ยามเช้าบัดนี้โอ้ย
เงิน
บัดเมามานี่
เงินไหน
บัดเมามานี่ว่ามันอาเซีย
เงิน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 ดำ ดำในอย่างเงิน
โอ้
เฮียต่ำเฮียต่ำ
เฮียต่ำเลี้ยงเนาะ
อภินันทนาการ
อืม นี่ครับ
ไอ้โต้งไปบ่ติ กินข้าวอยู่เนาะคำข้าวคำนั้นบ่กินสำเนียงคำนั้น
แม่นบ่
ว่าแล้ว
ทีมค้ำเขาเลยบ่ เรียนแต่ก่อนหมู่
เอาม่วน
ครับผม
ว่าเพิ่นได้เบอร์ผู้สาวหลายเด้อเมื่อคืนนี่
โอ้
ไอ้แล้วแม่ง
มื้อหน้าก็เอิ้นไปนำแหน่เอิ้นน้องเอิ้นนุ่งไปนำแหน่ บ่ปากบ่ติงอยู่เนาะเห็นแต่ซุบซิบซุบซิบกันอยู่ครับบางมื้อเช้านี่เว้าอิหยังกันน่ะเรื่องผู้สาวนี่ผมก็เลยมาสอบถามเบิ่งอันนั้นเป็นจั่งใดจั่งใดคาใจกันจั่งใดเบิ่งว่า
มีคลิปอยู่มีคลิปอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง
โอ้
มีคลิปอยู่
คลิปอยู่แม่นบ่ โอ้
มีคลิปแบบ
บ่ธรรมดา
มีคลิปแบบแบกอะสาธิตดูด้วยนี่
อันนี้ว่าสิบอกลงรถลงรถว่าซั่นเลี้ยวไปไสพุ่นไปซะก่อนหมู่บ่ได้
อ่า
เจ๋วสุดยอด
ครับไปแล้วครับ
ต้องจังซี่
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเว้าหยอกเว้าม่วนกันไปซั่นเนาะ
ครับ เว้าม่วนกันซื่อๆครับ
พอหอมปากหอมคอคลายเครียดไป
ครับผม
นั่งกุมกำมับนี่เบิดเงินหลาย
บ่ทันได้โดนกันเอ้าอีหล่าติ